เตรียมน้อมรับคำทำนาย โดยวันนี้หมอปลายพรายกระซิบหรือภิกษุณีปลาย เผยดวงมกราคม 2566 พร้อมแนะนำวิธีเสริมดวง วันนี้ก็มีคนทั้งดวงดีและคนดวงไม่ค่อยดี มีเรื่องให้ต้องระวังเป็นพิเศษมากมาย และก็ยังมีวิธีแก้ดวงเสริมดวงให้ปัง จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปเช็คดวงกันได้เลย ดวงมกราคม 2566 หมอปลายคนดวงดี เดือนมกราคม 2566 คือผู้ที่เกิดในเดือนต่อไปนี้ นั่นคือเดือนมีนาคมและเดือนเมษายน สำหรับผู้ที่เกิดใน2เดือนนี้ เป็นจังหวะที่เหมาะกับการเริ่มต้น ที่จะเปิดความรู้ความสามารถของตัวเอง และหาวิธีหาเงินเพิ่มได้มากขึ้น มีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะแยะ เจ้านายรัก เจ้านายเอ็นดู แถมยังมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยว ไปคุยงานต่างประเทศ เปิดหูเปิดตา ได้เจออะไรใหม่ๆ ส่วนวิธีเสริมดวง ไหว้พระธาตุประจำราศีเกิดของตน อาหารปลา เน้นเป็นปลาดุกหรือปลาหมอ หากไม่สามารถทำได้ ให้ปล่อยปลาดุกและปลาหมอรวมกันให้ได้9ตัว และมอบบุญให้กับองค์เทพประจำตัว และเจ้ากรรมนายเวร ดวงมกราคม 2566 ดวงสะดุด เดือนมกราคม คือผู้ที่เกิดในเดือนต่อไปนี้ พฤษภาคม กรกฎาคม และสิงหาคม 3 เดือนนี้จะต้องระวังเรื่องของการโดนหลอก ด้วยความที่เห็นโอกาสทางการเงิน เกิดความโลภ อยากจะลงทุน แต่ด้วยคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ อาจจะเข้ามาแบบไม่ถูกต้อง เสียเวลาไปทุ่มกับสิ่งไม่ถูกต้อง เสียเวลาไปเปล่าประโยชน์ จึงจะต้องระวังโดนหลอกเป็นพิเศษ คนที่เกิดเดือนพฤษภาคม จะเสียเงินกับการโดนหลอกค่อนข้างเยอะ ส่วนคนที่เกิดเดือนกรกฎาคม งดเดินทางทางน้ำ และระวังเรื่องของคำพูด คนที่เกิดในเดือนสิงหาคม ให้ระวังเรื่องของการเดินทางไกล เช็คพาหนะให้ดี ส่วนวิธีแก้ไขดวง สวดมนต์ บทสวดพาหุงมหากา เพื่อช่วยป้องกันสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาในชีวิต และขอจงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ทางด้านหมอปลายพรากระซิบ วันนี้จะมาทำนายดวงการเมืองในปี 2566 ถึงกับฟังแล้วอึ้ง ตะลึงแทบหงายหลัง หมอปลายพรายกระซิบเลือกตั้งไม่มาตามนัดโดนกลุ่มคนมีสีประวิงเวลา เล่นเก้าอี้ดนตรีให้บิ๊กตู่ลุกแล้วกลับมานั่งต่อ เดือนมกราคมเห็นโฉมหน้าการเมืองจับมือพิลึก ฟันธง เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม มีเหตุการณ์รุนแรง ม็อบเดินขบวนทวงยุติธรรม ยังไม่ถึงเวลาของอุ๊งอิ๊งเป็นนายกและยังไม่ใช่เวลาที่จะทักษิณจะได้กลับบ้าน มันมีคนมาขัดตาทับอีกล็อต น่าจะเป็นคนมีสี มาขัดไว้ช่วงหนึ่งเพื่อยืดเวลาออกไป ด้วยคำว่าแทน ผู้นำอาจจะเป็น คนเดิมก็ได้ มันจะเป็นคนพีเรียสว่าคนหนึ่งถอยออกไป ทำให้มีช่องว่าง ให้ช่วงหนึ่ง แล้วก็มีคนเข้ามาอยู่แทนช่วงหนึ่ง ทำให้ระยะเวลามันยาวขึ้น แล้วคนนั้นก็กลับมา ก็เพื่อยืดเวลาให้เห็นหีบช้าลง มีโอกาสเกิดรัฐประหารเหมือนกัน แต่ท่านยมใช้คำว่าหยุด เพื่อเว้นช่อง เพื่อเว้นช่วง และทำทุกอย่างเหมือนถูกต้องในการขึ้นยึดครอง ฉะนั้นไม่แน่ใจว่าตรงกับรัฐประหารหรือเปล่าก็ไม่แน่ แต่เห็นคนที่ขึ้นมาก็ยังเป็นคนมีสี และก็นั่งเรียงเป็นตับ บางช่วงบางตอนที่ภิกษุณีปลาย ได้กล่าวว่า ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม 2566 น่าจะเห็นแล้วว่าใครจับมือกับใคร จะมีทั้งผิดหวังและก็สะใจ จะเห็นการรวมกลุ่มกันแปลกๆเกิดขึ้น รวมถึงช่วงกุมภาพันธ์และมีนาคม คือช่วงที่เตรียมตัวเลือกตั้งได้แล้ว แต่มันเห็นเรื่องของการรวมตัวบางอย่าง ที่ทำให้ทุกอย่างเลื่อนออกไป อาจจะถึงกลางปี และแม้จะกลางปี ก็ยังไม่เห็นความหวังสักเท่าไหร่ ดังนั้นการเมืองช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม เป็นช่วงที่ต้องติดตาม สถานการณ์จะรุนแรง น่าจะมีคนออกมากลุ่มใหญ่ มีแกนนำหน้าใหม่ขึ้นมาค่อนข้างมาก คนมีความสามารถตัวเลือกเยอะ และจะมีการเรียกร้องต่างชาติให้มาแก้ไขทวงความยุติธรรม แต่ก็คงไม่สำเร็จ จากนั้นช่วงเดือนเมษายน เป็นช่วงแห่งการรอคอยและทำใจ พนันอนาคตรอลุ้น เมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาคม จะเห็นชัดเจนเลยว่า ความยุติธรรมหายาก หมอดูชื่อดังยังทำนายถึงคุณอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตร บุตรสาวนายกชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีคนเก่ง น่ายกย่องชื่นชม แต่การเป็นนายกช่วง 2-3 ปีนี้ยังมองไม่เห็น และถามว่าจะต้องเป็นไปอยู่กับคุณพ่อไหม ก็มีช่วงหนึ่งต้องพักรบก็ต้องไป แต่ไม่ได้อยู่ถาวร ส่วนโอกาสที่นายทักษิณจะกลับไทยยังไม่เห็นเลย และไม่อยากให้กลับเรื่องความปลอดภัย แต่มีดวงได้กลับประเทศไทย ท่านยมบอกว่าต้องเว้นไว้อีกพักใหญ่ๆ ให้ทุกอย่างสงบ จะมีความสุขกว่านี้ ช่วงเร็วๆนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้อง ส่วนทางด้านโหรบุษริน ท่านได้เปิดคำทำนายดวงเมืองในปี 2566 ด้านการเมืองดุเดือด เตือนระวังเรื่องฟืนไฟ ในปี 2565 ที่ผ่านมา ประเทศไทยต้องประสบกับเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ทั้งโรคระบาดวิกฤตเศรษฐกิจ สังคมการเมือง เรียกได้ว่าทุลักทุเลแบบสุดๆ กว่าจะก้าวผ่านปีเสือดุมาได้ ทางด้านโหรบุษริน วันนี้ท่านถึง จะมาเปิดคำทำนายดวงเมืองในปี 2566 ให้ระวังเรื่องฟืนไฟ อาจทวีความรุนแรงมากกว่าปีก่อนๆ อาจารย์ได้เผยว่า ปี 2566 จะมีความยุ่งยากมากกว่าปีที่ผ่านมา จะเกิดความแตกแยกทะเลาะกัน และซัดกันอย่างหนักในกลุ่มนักการเมือง เกิดการแบ่งขั้วกันอย่างชัดเจนเป็นสองกลุ่มในหนึ่งพรรค โดยปีนี้ความแตกแยกทางการเมืองจะมีความเด่นชัดมาก เพราะจะมีความจำเป็นต้องเอาชนะกัน จึงเกิดการซื้อพวก หรือซื้อสสเข้าพรรค และนอกจากนี้ก็จะเกิดการทะเลาะระหว่างพวกเดียวกัน และล้างแค้นกันอย่างดุเดือด เด่นชัดมากกว่าปี 65 ที่ผ่านมา ทางนี้ดาวราหูโคจรทับลัคนาดวงเมือง นานถึง 10 เดือน ไปจนถึงช่วงวันที่ 17 ตุลาคม ในปี 2566 จึงจะย้ายออก สถานการณ์จะยังไม่คลี่คลาย จนกว่าจะถึงเดือนเมษาในปี 2567 ส่วนฝ่ายรัฐบาลจะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ ระวังความเครียดของรัฐบาล จะเกิดความขัดแย้งกับประชาชนที่ต่อต้าน และไม่มีวิธีผ่อนหนักให้เป็นเบา และนอกจากนี้เรื่องของขั้วการเมืองที่ร้อนแรงมากในปีนี้ เรื่องของโศกนาฏกรรม อุบัติเหตุหรือภัยร้ายแรง ก็จะต้องระวังเรื่องของฟืนไฟ เพราะตั้งแต่เดือนเมษายนปี 66 ดาวพฤหัส ซึ่งเป็นกาลกินีจร จะโคจรเข้าไปทับลัคนาดวงเมือง พร้อมกับราหู ตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน 2566 ดวงเมืองจะมีอายุครบ 242 ปี ซึ่งอยู่ในราศีธาตุไฟ ซึ่งเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาเสียจะทวีความรุนแรงมากกว่าแน่นอน